สวัสดีค่ะทุกคน ในห้วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มีวิญญาณบางดวงที่รู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างออกไป พวกเขาคือผู้ที่ถูกเรียกว่า ผู้ถูกเลือก แต่การถูกเลือกนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเริ่มต้นของภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกถึงเบื้องหลังการกำเนิดของพวกเขา สำรวจว่าพวกเขาคือใคร และภารกิจที่แท้จริงของผู้ถูกเลือกคืออะไร บทความจากอลอนเฟอร์ลอง การเดินทางของผู้ถูกเลือก บาดแผล การเปลี่ยนแปลง และจุดมุ่งหมาย ตลอดประวัติศาสตร์ นักปรัชญา philosophers และนักคิดทางจิตวิญญาณ ได้ระบุถึงกลุ่มบุคคลพิเศษกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมักเรียกกันว่า ผู้ถูกเลือก เชื่อกันว่าบุคคลเหล่านี้มีความสามารถพิเศษคือปัญญา หรือความเข้าใจทางจิตวิญญาณ ที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่สูงกว่า แก่นแท้ของเรื่องเล่าของพวกเขาคือ การมีอยู่ของบาดแผลในวัยเด็ก ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลง ที่ผลักดันพวกเขาไปสู่จุดมุ่งหมาย ในบริบทของกรอบความคิดทางจิตวิญญาณ และจิตวิทยาสมัยใหม่ นักคิดอย่างโดโลเรส แคนนอน คาร์ล ยุง และปรัชญาตะวันออกโบราณ ได้มีส่วนช่วยในการทำความเข้าใจผู้ถูกเลือกเหล่านี้ นอกจากนี้ทฤษฎีล่าสุดยังชี้ว่า อิทธิพลของจักรวาล เช่น กิจกรรมของดวงอาทิตย์ อาจมีบทบาทในวิวัฒนาการทางสรีรวิทยา และจิตวิญญาณของพวกเขาด้วย บาดแผลเป็นเบ้าหลอมแห่งการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของผู้ที่ถูกเลือกมักถูกตราตรึงด้วยบาดแผลลึกในช่วงวัยกำลังก่อตัว บาดแผลนี้แทนที่จะทำลายพวกเขา กลับกลายเป็นเสมือนเบ้าหลอมแห่งการเปลี่ยนแปลง โดโลเรส แคนนอน ในงานเขียนของเธอเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องสัญญาและการกลับชาติมาเกิด ระบุว่าวิญญาณเลือกประสบการณ์ของตนเอง รวมถึงเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจด้วย เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนก่อนเกิด แคนนอนกล่าวว่า สถานการณ์ที่ท้าทายเหล่านี้ เป็นสิ่งจำเป็นต่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ และการบรรลุพันธกิจ บาดแผลบีบบังคับให้บุคคลต้องเผชิญกับความเปราะบาง พัฒนาความยืดหยุ่น และค้นพบความสามารถแฝงที่ซ่อนเร้น ซึ่งมิฉะนั้นจะยังคงซ่อนเร้นอยู่ แนวคิดของการเป็นปัจเจกชนของคาร์ล ยุง สอดคล้องกับมุมมองนี้ ยุงเน้นย้ำว่ากระบวนการไปสู่ความสมบูรณ์ มักเกี่ยวข้องกับการสำรวจเงาของตนเอง คือส่วนที่ซ่อนเร้นและบาดเจ็บของจิตใจ
สำหรับผู้ที่ถูกเลือก บาดแผลทางใจตั้งแต่แรกเริ่ม คือเงาที่ต้องผสานเข้าด้วยกัน ความเจ็บปวดทางใจที่พวกเขาต้องเผชิญ กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการสำรวจตนเองอย่างลึกซึ้ง ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาความเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้ง ปัญญา และความเข้าใจทางจิตวิญญาณ
ปรัชญาตะวันออกก็สะท้อนแนวคิดนี้เช่นกัน ภควัทคีตา คัมภีร์สำคัญในปรัชญาฮินดู กล่าวถึงเส้นทางของนักรบทางจิตวิญญาณ ที่ต้องเผชิญกับการทดสอบและความยากลำบาก อรชุนผู้เป็นพระเอกต้องเผชิญกับวิกฤตทางศีลธรรมและจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งภายในของผู้ที่ถูกเลือก บาดแผลในบริบทนี้ เปรียบเสมือนพิธีกรรมแห่งการผ่านพ้น ปลุกผู้ถูกเลือกให้ตื่นขึ้น สู่ธรรมะ จุดมุ่งหมายในชีวิต และช่วยให้พวกเขาสามารถก้าวข้ามสถานการณ์ต่างๆ ได้ จุดประสงค์ของผู้ที่ถูกเลือก มักจะอยู่เหนือความทะเยอทะยานส่วนบุคคล แต่มุ่งหวังที่จะยกระดับมนุษยชาติ และมีส่วนร่วมในวิวัฒนาการร่วมกัน ผลงานการสะกดจิตของโดโลเรส แคนนอน เผยให้เห็นประเด็นที่วนเวียนซ้ำซาก นั่นคือบุคคลจำนวนมากที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ถูกเลือกนั้น เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวิญญาณอาสาสมัครที่จุติลงมาบนโลก เพื่อนำทางมนุษยชาติ ผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง แคนนอนกล่าวว่า อาสาสมัครเหล่านี้คือวิญญาณที่วิวัฒนาการขั้นสูง ผู้ซึ่งนำแสงสว่าง การเยียวยา และจิตสำนึกขั้นสูง มาสู่ดาวเคราะห์ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ พันธกิจนี้สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องพระโพธิสัตว์ในพระพุทธศาสนา มหายาน พระโพธิสัตว์คือ ผู้รู้แจ้งที่เลือกที่จะชะลอการหลุดพ้นของตนเอง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นให้บรรลุการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ในทำนองเดียวกัน ผู้ที่ถูกเลือกมักจะอุทิศชีวิตเพื่อการรับใช้อย่างไม่เห็นแก่ตัว โดยใช้ประสบการณ์บาดแผล และการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำทางผู้อื่นให้ผ่านพ้นความยากลำบาก ในทางจิตวิทยา การบำบัดด้วยโลโก้ของวิกเตอร์ แฟรงเคิลให้มุมมองที่เสริมซึ่งกันและกัน แฟรงเคิลผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการค้นหาความหมายในความทุกข์ทรมานสำหรับผู้ที่ถูกเลือก จุดมุ่งหมายของพวกเขามักปรากฏออกมาจากความเจ็บปวด พวกเขากลายเป็นผู้เยียวยา ครู และผู้มีวิสัยทัศน์ โดยใช้เรื่องราวส่วนตัวเป็นแหล่งของแรงบันดาลใจและพลังอำนาจแก่ผู้อื่น การปรับปรุงทางจิตวิญญาณและอิทธิพลของจักรวาล ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการคาดการณ์เกี่ยวกับวิวัฒนาการทางสรีรวิทยา และจิตวิญญาณของผู้ที่ถูกเลือก อันเป็นผลมาจากปรากฏการณ์ทางจักรวาลเพิ่มมากขึ้น นักวิจัยและผู้ปฏิบัติทางจิตวิญญาณ ได้ชี้ให้เห็นถึงกิจกรรมของดวงอาทิตย์ เช่น เปลวสุริยะและพายุแม่เหล็กโลก ว่าอาจเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตสำนึก เชื่อกันว่า ปรากฏการณ์เหล่านี้ ส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก ซึ่งส่งผลต่อระบบพลังงานชีวภาพของมนุษย์ แนวคิดเรื่องการปรับปรุงจิตวิญญาณ สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการเลื่อนระดับในจิตวิญญาณยุคใหม่ การเลื่อน
หมายถึง กระบวนการยกระดับความถี่การสั่นสะเทือน ซึ่งมักมาพร้อมกับอาการทางร่างกายและอารมณ์ เชื่อกันว่า ผู้ที่ถูกเลือก ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหวและรับรู้ได้ มักได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นพิเศษ อาการต่างๆ เช่น ความเหนื่อยล้า สัญชาตญาณที่ไวต่อสิ่งเร้า ความฝันที่ชัดเจน และการชำระล้างอารมณ์ มักพบรายงานในช่วงเวลาที่มีกิจกรรมของดวงอาทิตย์ที่รุนแรง การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ สนับสนุนข้อกล่าวอ้างเหล่านี้ งานวิจัยเกี่ยวกับ Schumann Resonance ซึ่งเป็นความถี่แม่เหล็กไฟฟ้าตามธรรมชาติของโลก ชี้ให้เห็นว่า ความผันผวนในสนามนี้ สามารถส่งผลต่อประเภทคลื่นสมอง อารมณ์ และสุขภาพกายของมนุษย์ได้ เปลวสุริยะ ซึ่งรบกวนสนามแม่เหล็กโลก อาจทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา และจิตวิทยาเหล่านี้ เอื้อต่อการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของผู้ที่ถูกเลือก โดโลเลส แคนนอน และเทคนิคการสะกดจิตเพื่อการบำบัดด้วยควอนตัม QHHT ผลงานของโดโลเลส แคนนอนในการทำความเข้าใจผู้ถูกเลือกนั้น ครอบคลุมมากกว่าทฤษฎีสัญญาแห่งวิญญาณของเธอ เทคนิคการสะกดจิตบำบัดด้วยควอนตัม QHHT ของเธอ ช่วยให้ผู้คนสามารถเข้าถึงจิตใต้สำนึกของตนเอง เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายในชีวิต และต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณ ผู้รับการสะกดจิตหลายคนบรรยายตนเองว่าเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว หรือวิญญาณที่มาจากมิติอื่น หรือจากดาวเคราะห์ดวงอื่น ที่อาสาเข้ามาช่วยเหลือโลกในช่วงเวลาสำคัญ ผลงานวิจัยของแคนนอน ชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่ถูกเลือกมักรู้สึกแปลกแยก และโหยหาบ้านเกิด ซึ่งสะท้อนถึงต้นกำเนิดที่ไร้ซึ่งโลก ความแปลกแยกนี้ ประกอบกับบาดแผลทางใจตั้งแต่แรกเริ่ม ส่งผลให้พวกเขาแยกตัวออกจากบรรทัดฐานทางสังคมแบบเดิม ทำให้พวกเขาคิดได้อย่างอิสระ และดำเนินภารกิจเฉพาะของตนต่อไปได้ บทบาทของโหราศาสตร์ และวัฏจักรจักรวาล ทฤษฎีโหราศาสตร์ ให้บริบทเพิ่มเติมสำหรับการทำความเข้าใจผู้ที่ถูกเลือก และความเชื่อมโยงกับอิทธิพลของจักรวาล ในโหราศาสตร์พระเวท แนวคิดของการโคจรของดาวเคราะห์ และทศา ช่วงชีวิตที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเคราะห์ใด เน้นย้ำว่า การเคลื่อนที่ของดวงดาวกำหนดชะตาชีวิตของแต่ละบุคคลอย่างไร ผู้ที่ถูกเลือกมักเกิดในช่วงที่มีการโคจรของดาวเคราะห์ชั้นนอก เช่นดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน และดาวพลูโต ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ
ในโหราศาสตร์ตะวันตก แนวคิดเรื่องยุคดาวพลูโตมีความสำคัญอย่างยิ่ง ดาวพลูโต ดาวแห่งความตายและการเกิดใหม่ เป็นตัวแทนของกระบวนการแห่งจิตไร้สำนึกส่วนรวม และการเปลี่ยนแปลง บุคคลที่มีตำแหน่งดาวพลูโตเด่นชัด ในดวงชะตาของตน มักจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างลึกซึ้ง ซึ่งสอดคล้องกับต้นแบบของผู้ที่ถูกเลือก การบูรณาการวิทยาศาสตร์ และจิตวิญญาณ สาขาวิชาประสาทเทววิทยาที่กำลังเกิดขึ้นใหม่นี้ ช่วยเชื่อมช่องว่างระหว่างวิทยาศาสตร์ และจิตวิญญาณ โดยนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรากฐานทางสรีรวิทยาของประสบการณ์ของผู้ที่ถูกเลือก งานวิจัยเกี่ยวกับการทำสมาธิ การฝึกสติ และภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนแปลงไป เผยให้เห็นว่า การปฏิบัติที่มักเกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ สามารถกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การทำงานของสมองที่วัดผลได้สำหรับผู้ถูกเลือก ภาวะความยืดหยุ่นของระบบประสาท ที่เกิดจากบาดแผลทางใจ อาจช่วยเพิ่มความสามารถในการเห็นอกเห็นใจ สัญชาตญาณ และความยืดหยุ่น Epigenetics ยังสนับสนุนแนวคิดนี้อีกด้วย งานวิจัยแสดงให้เห็นว่า ประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ
สามารถเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีน ซึ่งอาจกระตุ้นความสามารถแฝง ผู้ที่ถูกเลือกสามารถปลดล็อกศักยภาพพิเศษต่างๆ เช่น ความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้น ความไวต่อพลังจิต หรือความสามารถในการเยียวยา การค้นพบเหล่านี้สอดคล้องกับคำสอนทางจิตวิญญาณ ที่เน้นย้ำถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของความทุกข์ยาก บทบาทของชุมชนและวิวัฒนาการร่วมกัน แม้ว่าผู้ที่ถูกเลือกมักจะรู้สึกโดดเดี่ยว เนื่องจากประสบการณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา พวกเขาก็มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมชุมชนและวิวัฒนาการร่วมกัน การแบ่งปันข้อมูลเชิงลึก และพลังแห่งการเยียวยาของพวกเขา ก่อให้เกิดคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่แผ่ขยายออกไปไกลเกินกว่าตัวพวกเขาเอง การเคลื่อนไหวต่างๆ เช่น โครงการฝึกสมาธิระดับโลก และการเติบโตของชุมชนทางจิตวิญญาณ สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบของผู้ที่ถูกเลือกที่มีต่อจิตสำนึกส่วนรวม ทฤษฎีบูรณาการของเคนวิลเบอร์ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการบูรณาการ มิติการเติบโตทั้งในระดับบุคคล และระดับส่วนรวม ผู้ที่ถูกเลือกจะหลอมรวมการบูรณาการนี้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างการเยียวยาตนเองกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเดินทางของพวกเขาสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นยอมรับศักยภาพของตนเอง อันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระดับโลก สู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น
บทสรุป มรดกของผู้ถูกเลือก การเดินทางของผู้ถูกเลือกสรรเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณมนุษย์ และพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของความยากลำบาก จากประเพณีทางจิตวิญญาณโบราณ สู่ทฤษฎีทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เรื่องราวของผู้ถูกเลือกสรรเผยให้เห็นสัจธรรมสากล นั่นคือ ความทุกข์ทรมาน เมื่อโอบรับด้วยความกล้าหาญและเป้าหมาย จะกลายเป็นประตูสู่การเติบโตและการรับใช้ที่ลึกซึ้ง ขณะที่เราก้าวผ่านยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน บทบาทของผู้ถูกเลือกก็มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะได้รับอิทธิพลจากพลังจักรวาล สัญญาแห่งวิญญาณนำทาง หรือบาดแผลทางใจ บุคคลเหล่านี้คือแสงสว่างนำทางสู่โลกที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความรู้แจ้งยิ่งขึ้น
มรดกของพวกเขาคือ ความหวัง เตือนใจเราว่า แม้ในยามมืดมน แสงสว่างแห่งจุดมุ่งหมายและการเปลี่ยนแปลงก็ยังคงส่องสว่างเจิดจ้า ท้ายที่สุดแล้ว ผู้ถูกเลือกไม่ใช่แค่คนที่พิเศษ แต่คือผู้ที่เลือกที่จะตื่นรู้และเผชิญหน้ากับความท้าทายเพื่อตัวเองและเพื่อโลก ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ถูกเลือกหรือไม่ก็ตาม การเดินทางเพื่อค้นหาความจริงภายใน การเยียวยาบาดแผล และการเชื่อมต่อด้วยความรัก ล้วนเป็นกุญแจสำคัญสู่การปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์โลกที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ความรัก และสันติสุขไปด้วยกัน